กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง Long Time วันนี้เราจะมาเล่นเกมให้ดูกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่น Supra นะครับ GR Supra Racing Concept ตัวนี้ก็เครื่องยนต์วางหน้านะ ขับเคลื่อนล้อหลัง แรงม้าอยู่ที่ 591 แรงม้า 6,800 รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ 697.6 นิวตันเมตร อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาที น้ำหนักเพียง 1,243 กิโลกรัม ระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จนะครับ เป็นรถของ Toyota Supra นะทุกคน สวยไหมครับ Supra เรา มีท่อออกกลางด้วยนะ วันนี้เราจะมาแข่งขันสนาม Nurburgring นะครับ สนามที่โหดที่สุด อันนี้รวมทั้งสนามเล็กแล้วก็สนามใหญ่เข้าด้วยกันเป็นสนามเดียวนะครับ เสียงเป็นไงทุกคน โหดไหม เป็นแบบเต็มสนามนะ ลำดับการออกสตาร์ทก็ผมอยู่ที่ 4 นะทุกคน เวลาก็ที่เร็วที่สุดที่ทำได้ก็ 8 นาที 26 วินาทีนะ ก็ถือว่าไม่เร็วไม่ช้า ลำดับที่ 1 ก็จะเป็น 458 อิตาเลียนนะครับ Ferrari สตาร์ทลำดับที่ 4 ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอนาคต อาจจะต้องรอลุ้นว่าจะมีใครพลาดตรงไหนกันบ้างไหม อยู่หัวมันหนาวครับ ไปกันเลย โค้งแรกน่ากลัวมากทุกคน ต้องเบานิดนึง แอบสะบัดนิดนึง ตรงนี้หักยากมาก แซงไม่ขึ้น โอ้ มีบัง มีบัง ทางที่ 4 หลุดเข้าซ้ายนิดนึง เราก็ยังเกาะกลุ่มกับหัวแถวไว้นะครับ 1 2 3 4 ยังไม่หนีกันไปไกล โค้งนี้ผมบานไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร แก้กันได้นะ จังหวะนี้ที่2กับที่3เขาจี้กันมากเลยทุกคน มีเบียดเบียดกันบ้างแหละ เข้าสู่สนามใหญ่กันแล้ว ตรงนี้ผมออกโค้งกว้างนิดนึง แล้วเข้าหักโค้งเข้าใน ที่หนึ่งเขาหายไปไหนแล้วนะ อ้าว ที่สองเขาหลุดทุกคน ตอนนี้เปลี่ยนอันดับใหม่ผมอยู่ที่3แล้ว อาจจะจังหวะเบรกเขาพลาดกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา คนเรามันพลาดกันได้ มียกคันเร่งช่วยนะครับ เดี๋ยวหลุดโค้ง สนามนี้แบบมันจริงๆ โหดมัน ลื่น เอ๊ะ ยังไง แต่มันลื่นจริงนะสนามนี้ ต่อให้ฝนไม่ตกก็ลื่น เหมือนเขาเบรกพลาดนะทุกคนที่2 เราจะไล่เขาทันไหม จังหวะมันไม่ค่อยดี ยังไม่มีโอกาสแซง อย่างว่าแหละทุกคนสนามนี้มันค่อนข้างแคบ แล้วก็โค้งเยอะแซงกันยากมาก ผมรอเขาพลาดดีกว่า แต่ถ้าเขาไม่พลาดก็ไม่เป็นไร ผมอาจจะพลาดเอง เกือบล้นเกือบล้น ถือว่าเข้าโค้งได้ค่อนข้างโอเค ตรงนี้เหมือนขึ้นเนินเลยฮะ ความเร็วไม่ไปไหนเลย ยกนิดนึง เข้าโค้งหน่อย สวยครับ ตรงนี้ก็ยกนิดนึง โอเค เบรกหนักเลยครับตรงนี้ ห่างกับที่2 2 วิกว่าที่3ห่างกับที่4อยู่ที่ 2.7 วิ ก็ไม่ไกลเลยนะทุกคน ดูอย่างคันหน้าดิ เราห่างกันแค่2 วิ วิ 2 วิเรายังเห็นเขาเลย ถ้าเราพลาดนี่เขาขึ้นมาแน่เลยครับทุกคน เขาก็พยายามจะทิ้งผม ผมก็พยายามจะไล่เขา ไม่ง่ายเลยนะครับสนามนี้ แต่ละคนขับกันโหดมากๆ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสนาม ก่อนจะถึงทางตรงยาวๆนะครับ ไปแล้วครับ ทางตรงยาวๆ กดให้มิด ยิ่งแรงสูงยิ่งแซงไม่ง่ายนะทุกคน แต่ละคนนี่ ไม่หมู เรียบร้อยครับ ขึ้นโพเดียมอันดับที่ 3 ไปครอง เริ่มอันดับที่ 4 จบอันดับที่ 3 ก็ถือว่าไม่แย่ ดีขึ้น 1 อันดับก็โอเค เวลาห่างกับที่ 3 ไม่ใช่สิ เวลาห่างกับที่ 1 3 วิครึ่ง ห่างกับที่ 2 2 วิครึ่ง ไม่แย่นะทุกคน ถือว่าโอเค แต่อาจจะมีช้าแบบช่วงแรกนิดนึง ถ้าเกิดแบบเขาไปไวกว่านี้เวลาก็จะลงมากกว่านี้ ช่วงแรกผมว่าผมไวกว่า โอเคครับทุกคนก็วันนี้เราก็มาเล่นการแข่งขันออนไลน์ของ Gran Turismo 7 ให้ดูกันอีกแล้ว หลังจากที่หายกันไปหลายเดือน มัวแต่ไปทำคลิปลง Tokyo Expressway 600 pp เนาะ เป็นสนามที่โหดหินเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็สู้ Nürburgring ไม่ได้แน่นอน ยังไงก็ถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ